ครับ
พี่น้องเบิ่งรายการทีวีกะสีพ่อจำได้อยู่ ไม่ต้องคำหรือเพชรตัดเพชร
มนต์เสียงสวรรค์ สีเสียงสาว กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มใดนอ ส่งเสียงซอ มาเคล้า ใคร คนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสี สอ
โอ้เกือบซ้ำลี่หน้าวะ
ฝากน้องใหม่ของระเบียบวาทะศิลป์นะเด้อ
อ่อนอีละอีอ่อนอหลงบนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจจากแมนผู้ใดเพิ่นสีส่งตามลม อยากเด้และอยากมาเห็นหน้าคนคอยเขาท่าอยากเห็นหนุ่มตากลมแววแต่เสียงไอซีโซฝากลมแววแต่เสียงไอซีโซฝากลมอยากพออยากชมหลักคือสิเป็นบุญตาคนข้าก็ลงคนใจดีคนค่อยขาก็ลงคนใจดีได้ง่ายมือนี้ถ้าซอไอต้องมาขึ้นกับว่าโดนนะจังยังอย่าว่าเป็นผู้ลงผู้คำแรงเศร้าสาวในบ้านจะคือกันนอพี่สาวในบ้านจะคือกันนอพี่ส่งคุณส่งพี่ถ้าซอไอบ่ดังถึงหากตั้งใจเกียนเฮียนหันยันว่าเป็นอันกินห่วงน้ำซออาย มนมัดใจละอ่อนอีออเป็นตาอ่อนตอนละอ่อนอีอ่อนอี สับสายไล่ห่าวแท้ที สับสายไล่ห่าวแท้ทีจังแม่นอายสีหวานดีแท้นอ สอเอ้ยน้องหลงมนเสียงเจ้า อยากแท้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอมาไว้อ่อนอสีสอละนอ เสียงซ้อน ยามนอนยามนั่งเสียสะอ่อนยามนอนยามนั่งมันเป็นบางครั้งปัญญามไอ้บอสีฟังแม่พี่สีส่งตำลงฟังแม่พี่สีส่งตำลงสั่งหัวใจคนรอเสียงซอเสียงเสียงเขากัน ส่งสอง เสียง สวัสดีพี่สาวพี่ใบเฟิร์นไมค์ทองคำด้วยนะคะ สวดจากบาทเนี่ยนะ
อ่ะอีหลารายงานตัวไปเลยลูกรายงานตัวไปเลย
สวัสดีค่ะน้องปอมแปมนะคะเคยอยู่ไมค์ทองคำมาก่อนนะมาจากเวทีไมค์ทองคำนะ ยินดีต้อนรับพี่สาวด้วยนะคะ ดูน้องสาวจนน้ำตาไหล
<laughs> อ่าครับนี่ครับอีหลาเป็นคนจังหวัดใดก็ลูก
หนูเป็นคนจังหวัดนครพนมค่ะ
จังหวัดนครพนมหน่อยนะพี่น้องคนจังหวัดนครพนมคนสกลนครนี่สีมาลองมาล่ำแต่จริงๆแล้วปอมแปมนี่ก็มักสายสายลองอยู่แล้วแต่ว่าทางล่ำนี่ยังบ่ทันได้เคยปานใดแต่ว่าอ่าลองก่อนตลาดนี่ก็พอลองได้อยู่ครับฉะนั้นก็อ่าเสี่ยวเอามาฝึกมาหัดแล้วก็มาคัดมาเก่ามาเสริมมาแต่งเพื่ออ่าเดินทางสายด่านหมอลำนะครับในก็ขอฝากลูกฝากเต้าไว้เป็นลูกเป็นเต้าเป็นพี่เป็นน้องพี่น้องชาวทุกๆภาคนะครับผมที่ให้การสนับสนุนกับระเบียบวาทะศิลป์หรือพี่น้องที่มีใจหักใจมักได้ด้านหมอลำผลักดันหญิงสาวคนหนึ่งนะครับให้ได้เติบโตด้านสายบันเทิงด้านสายหมอลองหมอลำอีกจากคนแน่ในนามของน้องปอมผัก
ค่ะ
ฮัลโหลน้องปอมยังกระโดด
ปอมผัดไทยมากค่ะ
ที่เอื้นรู้ซื้อลูกผิดตลอดเอื้นได้ประกาศมาก
พอต้องมาเปลี่ยนซื้อใหม่ได้พอ
ฮะ
มาระเบียบเดี๋ยวต้องต้องเปลี่ยนซื้อใหม่เด้
เปลี่ยนเป็นอย่าง
เดี๋ยวให้เขาไปหาหลวงปู่ก่อน
ดี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่แม็กตั้งซื้อให้พ้น
ให้พี่แบงค์ตั้งซื้อให้
คันผู้ใดพี่แม็กตั้งซื้อก็สิมีซื้อมีเสียงตัวนี้
แมนบ่พอ
ตัวนี้มีนักร้องเสียงแจ๊สหรือเสียงรถฮอนด้าอยู่
เอาคือว่าจะ
เอารถแจ๊สมา
อ่ะบัดนี้เพื่อเป็นการเสียเวลา
อีกหนึ่งผลงานเพลงครับ
อีกหนึ่งผลงานเพลงนะพี่น้องให้พี่น้องได้ฟังซุ่มฟังเสียงนะครับเดี๋ยวลีลาท่าทางเดี๋ยวอันนั้นเขาไปปรับไปแต่งเอาไม้ก็ได้ขอให้เสียงไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
อ่าโอเคครับ
หลังจากจบผลงานเพลงนี้แล้วครับเฮาที่ส่งต่อเข้าสู่เวทีหมอลำใจเกินร้อยอ้าวส่งมอบความสุขอีกผลงานเพลงหนึ่งจากน้องป๋อมครับ น้องแปมบอก ฮักอ้ายหลายอีหลีพี่น้องมา
ดังลีลาวดีถวายชีวิตแด่เทวตาถวายชีวิตแด่เทวตา บูชารักหมดใจ บูชา รักหมดใจ ลำบากตรากตำเพียงใดขออยู่เคียงกายกับอายบ่ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ หวังเป็นคู่อยู่จนเฒ่าแก่แม่นพ่อแม่อายนั้นเพิ่นกันน้องห่างใจ หวังใจได้เป็นคู่เคียงสองน้องก็ยังฟังใจต่อใจไม่มันปั่นใจสู้ปีนผู้ผาแกงปีนกำแพงสันฟ้าบ่มียานสิ่งใด พอแต่ได้เคียงพี่เป็นพ่อแม่สิรอพันปีน้องบ่มียอมแพ้ มาอายหลายคักแน่มาอายหลายคักแน่อยากอยู่เป็นผู้ดูแล จนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจเฒ่าจนแก่ บ่แปรผันใจ ชาติใด ขออยู่เคียงชาติใด ขออยู่เคียงขอคู่ นอนร่วมเรียงขอแค่เพียงอายเคียงกับนางขอแค่เพียงอายเคียงกับนาง ทางใจนั้นไกลกันมาเอานี้อายผู้ดีล้นฟ้าพลาน้องซ้ำดินแม่นสิบินปีนใส่ใจปองบ่ได้คล้องสุขสมซื่นสมกันได้ฝันสลายสิ้นน้ำตาลิ้นไหลยาวคำพ่อแม่อายบอกบ่เอาน้องไหลหนีบุญศาสตร์นี้บ่สมพี่ได้คิดสองศาสนามีขอบอก ยกน้องเพียงอาย ขอบคุณพี่สาวสุดสวยด้วยนะคะ เอา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับหวังหวานในฤดูกาลหน้าพี่น้องจะได้เห็นการแสดงเต็มที่ของน้องสลานางเอกคนใหม่ของทีมงานระเบียบวาทศิลป์ครับพี่น้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องสู้ขู่สุขคนเด้อครับเด้อพี่น้อง
เอาเพราะงั้นพ่อคือว่าได้ยินเสียงเกิน
เพิ่นเฝ้าเด้อพ่อ
พ่อพ่อเอาลงสูนให้ให้ลูกให้น้องเกินจักบาทเนี่ย
แม่นครับ
เอาก้นเกินก่อนว่าหันหลักก้นน้ำก้น
ค่ะมา ค่ะเกินจังหน่อยนะ
รับแล้วคนน้ำเกินบ่
เออ ให้มันถึงขี้ได้ล่ะ <laughs> ว่ามันขี้สติงเนี่ย
อยากสั้นจังน้อย
น้องนี่มักแต่อายหลายคักดอกอีหลี สำล ลาวดี มาเรวตานั้น ใต้สวรรค์สันฟ้าขออาสาบินไป ขอให้ได้คู่อายใจน้องบ่หวั่นกลัว หัวใจทั้งสี่ห้องของนางมอบให้พี่ ตราบจนทั่ว ชีวิต ร้อยพันปี ของความอาย ชายคนหู บ่เปลี่ยนแปลง พี่เอ๋ย
อาสวดสวดกำลังใจลูกให้พี่น้อง ครับกาฮัดอีกบ่โดนนะครับกับคงสี่สามารถเป็นหมอลำเต็มโตได้จังไดก็ขอฝากลูกไว้ในความเมตตาของพี่ของน้องจังสี่ตลอดไปเอาลูกฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวอีกเทียนึงแล้วก็ลาพี่ลาน้องซะ
ค่ะจังใดก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนำไปด้วยค่ะน้องปอมแปมค่ะเป็นคนชาวจังหวัดนครพนมค่ะ อ่าพ่อแม่พี่น้องอาจจะมีอ่านางเอกพระเอกในดวงใจ ขอให้น้องปอมแปมได้ไปอยู่ในซอกหลืบหัวใจสักหน่อย จักครึ่งหนึ่งของพ่อแม่พี่น้องก็ยังดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะ
สวดสวดครับพี่น้องครับวันนี้ที่ส่งอะไรพอ
ฝาก ส่งไปใส่
ที่ส่งเวทีเข้าไปสู่เวทีลูกพ่อได้บ่เด้
เอาพ่อคดีไปขึ้นพุทธตัวบัดนี้
เขาครับไปซับไฟทั้งพุ่นต่อเสื้อไผ่ทั้งพุ่นต่อทั้งพุ่นก็มีเสื้อไผ่ด้วยกันเด้แต่ว่าบ่รู้ว่าพอช่องเฮาช่องเขากำลังซ้อมเฮาไปกินเบียร์เย็นๆถามบ่พอ
เออแม่น ที่ ไป อ่ะสวัสดีพบกับหมอลำใจกันเลยต่อคร
ส่งมอับเวทีกับหมอลำใจเกินร้อย
บ
ขอบคุณครับขอบคุณเวทีระเบียบวาทศิลป์นะครับหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัยพร้อมกับคุณแอนอรดีมอบความสุขความรักพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำขอเสียงพี่น้องคนมักมวนได้แล้ว ด้วยความรักด้วยความเมตตาจากพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำหมอลำใจเกินร้อยจึงยืนหยัดมาได้เก้าปีเก้าฤดูกาลครับผมสร้างสรรค์ผลงานการแสดงเพื่อแฟนเพลงเป็นฟังบัดนี้นำพาพี่น้องแฟนเพลงไปพบกับสองหัวหน้าผู้นำทีมงานพระเอกหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัยพร้อมกับศิลปินนางเอกจากเมืองหมอแคนคุณแอนอรดี
เออ ฮะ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  น้องนี่เป็นสาวสะเรนเป็นคนสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างใหญ่ ตกหลุมลงละฮักอายตกหลุมลงละฮักอายจะว่าเบิดใจละฮักอายทมทม เออ บ้องมีแฟนหรือยังบ้องมีแฟนหรือยังถ้ายังบ่มีนี่ยังสิเป็นให้สลันมองจะเจอใจ สรันมองจะเจอใจจนว่าเบิดใจละฮักอายเทเด เอ เอามามามาอายมาน้องจะพาไปเที่ยวสุรินทร์จะพาอายนั้นไปกิน จะพาอายนั้นไปกินอันซองกระบอกบ้านนอกช่างไงไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสุรินทร์ไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสุรินทร์สุรินทร์นั้นถิ่นสุรามาเด้อไอ้นามาสุราสุรินทร์อยากมีแฟนสาวสเรนอยากเป็นลูกเคยสุรินทร์จะพาไปขอพรทันทีนี้พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรกจางวางเอาไปบ่ ไปบ่ ไปบ่ไปบ่ไปบ่ ไปบ่ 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 ไปนอรูปล้อมาดแมนแทนอ แบบน้องบอกสนใจบ่สาวสเรนผู้เนียงละอออยากชวนคนหล่อไปเป็นเคย สุรินทร์
ขอเสียงคนอีสานใต้นี่จ้า
บองมีแฟนหรือยังบองมีแฟนหรือยังถ้ายังบ่มีนี่ยังสิเป็นไห้สรันบองจะเจอใจสรันบองจะเจอใจอยากเป็นสะพายแมวอายแท้เด เอามามามาไอ้มาน้องจะพาไปเที่ยวสุรินทร์จะพาไอ้นั้นไปกินจะพาไอ้นั้นไปกินอันซองกระบอกบ้านน้องช่างใหญ่ไปขี่ช่างใหญ่เที่ยวเมืองสุรินทร์ไปขี่ช่างใหญ่เที่ยวเมืองสุรินทร์สุรินทร์นรันถิ่นสุรามาเด้อมารำสุราสุรินทร์อยากมีแฟนสาวสุรินทร์อยากเป็นลูกเคยสุรินทร์จะพาไปขอพรทางที่นี่พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางเอาไปบ่ ไปบ่ ไปบ่ไปบ่ไปบ่เอาไปบ่ ไปบ่ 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 รูปล้อมาดแม่นแท้นอ แบบน้องบองสนใจบ่สาวสุรินทร์ที่เมียงละออจะชวนคนหล่อไปเที่ยวเมืองสุรินทร์อยากได้คนหล่อ มาเป็นลูกเขยสุรินทร์
คือแต่ว่าผู้สาวอีสานเหนือผู้สาวขอนแก่นเป็น